คุณเคยรู้สึกแบบนั้นไหม เหมือนคุณไม่เข้ากับโลกส่วนใหญ่เลย เหมือนทั้งโลกกำลังเดินไปในทิศทางเดียว แต่คุณกลับรู้สึกว่าถูกเรียกให้เดินอีกทาง นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย บางคนแตกต่างจากคนอื่น พวกเขามีความพิเศษเฉพาะตัว ที่คนทั่วไปไม่อาจเข้าใจได้ง่ายๆ แต่อย่าลืมการแตกต่างไม่ใช่เรื่องง่าย มันมาพร้อมความเหงาความสงสัย และความไม่เข้าใจจากคนรอบตัว แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้คือ สัญญาณเหล่านี้คือเบาะแสของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ การเดินทางที่มีเพียงผู้ถูกเลือกเท่านั้นที่รับรู้ คุณรู้ไหมว่าการตื่นระหว่างตี 3ถึงตี 4อาจเป็นสัญญาณของการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณ หรือความสามารถในการดึงดูดสัตว์และเด็กเล็ก อาจเชื่อมโยงกับแรงดึงดูดเฉพาะตัวของคุณ ถ้าคุณเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ บางทีถึงเวลาที่คุณควรตื่นรู้ สิ่งที่ดูแปลกในสายตาคนอื่น อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการตื่นทางจิตวิญญาณ และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ สัญญาณเหล่านี้สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ และยังเปลี่ยนชีวิตของคนรอบข้างด้วย หากคุณรู้สึกว่าชะตาชีวิตคุณยิ่งใหญ่กว่านี้ แม้ยังไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งนั้น จงอยู่กับเราต่อไป สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้จากที่นี่ อาจเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อตัวเอง และเปลี่ยนวิธีที่คุณเข้าใจโลกทั้งใบ เตรียมใจไว้เพื่อเปิดรับสัญญาณเหล่านั้น ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณ และโอบรับความเป็นตัวคุณอย่างที่ไม่เคยมาก่อน เพราะคุณไม่เหมือนใคร และนั่นคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ บางคนมีบางสิ่งที่พิเศษ เกินจะอธิบายด้วยคำพูด พวกเขาเหมือนแม่เหล็กดึงดูดสิ่งมีชีวิตและเหตุการณ์ แสดงสัญญาณที่เหนือกว่าคนทั่วไป สัญชาตญาณของพวกเขาคมกริบเหมือนใบมีด สามารถสัมผัสความจริงที่ซ่อนอยู่ได้ แม้ก่อนที่มันจะปรากฏออกมา ความรู้สึกไวด้านอารมณ์ของพวกเขาทำให้สามารถเชื่อมโยงกับผู้อื่นได้ลึกซึ้ง รู้สึกถึงความเจ็บปวด และความสุขราวกับเป็นของตนเอง คุณเคยสังเกตไหม บางคนดูเหมือนดึงดูดสายตาโดยไม่ต้องพยายามเลย นี่คือแรงดึงดูดส่วนบุคคลที่แท้จริง เป็นแสงที่ส่องประกายออกมาจากภายใน สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือ พวกเขาอ่านสถานการณ์รอบตัวได้อย่างแม่นยำ พวกเขารู้ทันทีเมื่อสิ่งใดกำลังจะเปลี่ยน แม้ยังไม่มีสัญญาณอะไรบอกไว้เลย บางคนรู้สึกใจเต้นแรง ก่อนจะได้รับข่าวดีหรือข่าวร้าย นี่คือ GPS ทางจิตวิญญาณ ที่นำทางให้พวกเขาเลือกสิ่งที่ถูกต้อง วิธีฝึกฝนคือสังเกตความฝันของตัวเอง หรือความคิดที่ผุดขึ้นซ้ำๆ บางทีมันอาจซ่อนคำตอบที่คุณยังไม่เห็น อีกหนึ่งคุณสมบัติเด่นคือ การดึงดูดสัตว์และเด็กเล็กโดยธรรมชาติ คุณเคยเห็นหมาแปลกหน้าเดินตามใครบ้างไหม หรือเด็กยิ้มให้คนแปลกหน้าโดยไม่มีเหตุผล สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย สัตว์และเด็กมีความไวต่อพลังงาน พวกเขาถูกดึงดูดโดยคนที่ส่งพลังบวกออกมา ลองสังเกตว่าพลังงานของคุณ ส่งผลต่อคนรอบข้างอย่างไรบ้าง คุณทำให้คนรู้สึกสงบมั่นใจหรือปลอดภัยหรือไม่ ความเป็นธรรมชาติแบบนี้สร้างออร่าที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ พวกเขาเหมือนประภาคารในคืนมืด นำทางผู้ที่หลงทางอยู่เสมอ แต่นี่ไม่ใช่ภาระเลย มันคือของขวัญอันล้ำค่า และการเดินทางนี้ ยังมีอะไรซ่อนอยู่อีกมากมาย สัญชาตญาณคือเข็มทิศภายในที่ทรงพลัง และผู้ที่ถูกเลือกมักมีสิ่งนี้อยู่ในระดับสูงมาก มันคือเสียงกระซิบในใจ ที่เตือนให้คุณตัดสินใจก่อนเหตุผลจะเข้ามาแทรก คนที่มีสัญชาตญาณพิเศษ ไม่ต้องการสัญญาณภายนอกเพื่อรู้ความจริง บางคนแค่ฟังบทสนทนา ก็สัมผัสได้ทันทีว่ามีบางอย่างไม่ปกติ แม้ไม่มีใครเอ่ยปากเลยสักคำเดียว ความสามารถนี้ไม่ใช่เรื่องเวทมนต์ แต่มาจากความไวทางอารมณ์ที่ฝึกฝนมาอย่างดี การฟังเสียงภายในคือสิ่งที่ทำให้พวกเขานำหน้าเสมอ สัญชาตญาณนี้ยังเป็นเพื่อนแท้ในยามวิกฤต ลองนึกภาพสถานการณ์ตึงเครียดในที่ทำงาน ในขณะที่คนอื่นว้าวุ่น ผู้ที่เชื่อมต่อทางจิตวิญญาณกลับนิ่งสงบ และมองเห็นทิศทางถัดไปชัดเจน ราวกับเป็นเซียนหมากรุก สิ่งที่ช่วยเสริมสัญชาตญาณนี้คือความเงียบ ลองนั่งสมาธิเดินคนเดียวหรือดูธรรมชาติรอบตัว ความเงียบช่วยกลั่นกรองเสียงรบกวนจากภายนอก และทำให้คุณได้ยินเสียงข้างในชัดเจนยิ่งขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขาสามารถรับรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ด้วย บางคนเรียกมันว่าญาณพิเศษ แต่มันคือการหยั่งรู้ที่ลึกกว่า เหมือนกับรู้สึกลมเปลี่ยนทิศ ก่อนพายุจะมาถึง เช่นบางคนเลี่ยงการลงทุนบางอย่างเพราะรู้สึกว่าไม่ใช่เวลา แล้วสุดท้ายก็พบว่านั่นคือการตัดสินใจที่ดีที่สุด หากคุณอยากฝึกสิ่งนี้ ลองจดบันทึกความรู้สึกหรือสิ่งที่นึกขึ้นได้ในแต่ละวัน แต่สัญชาตญาณไม่มาเดี่ยวๆ มันจับมือกับแรงดึงดูดส่วนบุคคล และพลังงานบวก คนที่ไว้วางใจในตัวเอง จะกลายเป็นจุดศูนย์กลางที่คนอื่นรู้สึกดีด้วย แต่พลังพิเศษนี้ ยังเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เพราะเมื่อคุณเชื่อมต่อกับมันจริงๆ คุณจะค้นพบช่วงเวลาแห่งจิตวิญญาณ เวลาพิเศษระหว่างตี 3ถึงตี 4 เป็นเวลาที่หลายคนตื่นขึ้นโดยไม่มีเหตุผล แต่กลับรู้สึกตื่นตัว และเชื่อมโยงกับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ตามความเชื่อของหลายแนวทางจิตวิญญาณ เวลานี้คือช่วงที่ข้อความลึกลับถ่ายทอดถึงคุณ ผ่านความฝัน ผ่านความรู้สึก หรือผ่านความคิดที่ผุดขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล ถ้าเคยเกิดขึ้นกับคุณ จงรู้ไว้ว่านั่นคือคำเชิญจากจักรวาล ให้คุณรับฟังหัวใจของตัวเอง และเสียงของวิญญาณ แม้ดูเหมือนลำบากที่ต้องตื่นกลางดึก แต่นั่นคือโอกาสอันยิ่งใหญ่ หลายคนบอกว่าไอเดียที่ดีที่สุด หรือคำตอบที่รอคอยมานาน ล้วนเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ เคล็ดลับคืออย่าปล่อยให้มันผ่านไปเปล่าๆ ลุกขึ้นมาหายใจลึกๆแล้วจดสิ่งที่ผุดขึ้นในใจ คุณอาจตกใจเมื่อพบว่าคำตอบที่ตามหา อยู่ตรงหน้าคุณตลอดมาแล้ว หากอยากเชื่อมต่อกับพลังนี้ให้ลึกยิ่งขึ้น ลองสร้างกิจวัตรก่อนนอนที่สงบ เช่นหลีกเลี่ยงสิ่งรบกวนอ่านหนังสือสร้างแรงบันดาลใจ หรือทำสมาธิก่อนเข้านอน เพื่อเปิดรับข้อความจากจักรวาลได้อย่างชัดเจน สิ่งน่าทึ่งคือ เมื่อคุณใช้ชีวิตด้วยความจริงใจ สัญชาตญาณจะยิ่งชัดขึ้นจนทุกอย่างดูง่ายดาย ลองจินตนาการถึงคนที่ตื่นตอนตี 3ด้วยความรู้สึกอยากเปลี่ยนงานทันที หรือเริ่มโปรเจกต์ใหม่ และเมื่อเขาทำตามเสียงนั้น ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะบางก้าวเล็กๆอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนทั้งชีวิต ช่วงเวลานิ่งเงียบระหว่างคุณกับจักรวาล ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือการเติบโตทางจิตวิญญาณ มันช่วยขัดเกลาการตัดสินใจของคุณ ขยายความไวทางอารมณ์ และปรับคุณให้สอดคล้องกับภารกิจชีวิต พูดถึงความไวพลังงานนี้ สะท้อนออกมาในวิธีที่คุณเชื่อมโยงกับผู้คน โดยเฉพาะกับสิ่งมีชีวิตที่มีสัมผัสลึก สัตว์และเด็กเล็กมีเซนส์พิเศษในการรับรู้ พวกเขาไม่ได้ตัดสินจากคำพูดหรือรูปลักษณ์ แต่รู้สึกถึงพลังงานที่คุณแบกรับ ผู้ถูกเลือกที่มีแรงดึงดูดเฉพาะตัว มักจะกลายเป็นศูนย์กลางของความสนใจโดยธรรมชาติ คุณเคยเห็นไหมหมาเดินเข้ามาหา ทั้งที่คุณไม่ได้เรียกหรือเด็กเล็กยิ้มให้ ทั้งที่เขาไม่รู้จักคุณเลย เหตุการณ์เหล่านี้ คือหลักฐานของพลังงานที่คุณส่งออกไป มันไม่ใช่แค่เรื่องน่ารัก แต่มันเปลี่ยนชีวิตได้ เวลาสัตว์เข้าหาโดยไม่ลังเล นั่นสะท้อนความบริสุทธิ์ของพลังงานในตัวคุณ ลองนึกภาพแมวขี้ระแวง ที่ปกติไม่เข้าใกล้ใครเลย แต่จู่ๆมันกลับเดินเข้ามาหาคุณ แล้วนั่งขดตัวอยู่ข้างๆอย่างไว้วางใจ นั่นคือสัญญาณชัดเจน ว่าคุณกำลังสั่นคลื่นพลังงานที่ดีออกไป ส่วนเด็กเล็ก พวกเขาเชื่อในความรู้สึกมากกว่าคำพูด หากเด็กยิ้มให้คุณ หรืออยากอยู่ใกล้ๆโดยไม่รู้เหตุผล พ่อแม่จะพูดว่าปกติลูกไม่คุยกับใครง่ายๆเลยนะ นั่นแหละคือหลักฐานของแรงดึงดูดเฉพาะตัว ถ้าคุณอยากลึกซึ้งกับพลังนี้ เริ่มจากการชำระและยกระดับพลังงานในตัว กิจกรรมง่ายๆ เช่น การนั่งสมาธิทุกวัน การรู้สึกขอบคุณในสิ่งเล็กๆ หรือการใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้คือวิธีเติมพลังบวกให้ตัวคุณ คุณอาจลองเดินเล่นในสวนสาธารณะ แล้วสังเกตว่าสัตว์เข้าหาคุณไหม หรือใช้เวลากับเด็กๆในครอบครัว หรือผ่านการทำกิจกรรมอาสา สิ่งเหล่านี้จะช่วยตอกย้ำความเป็นธรรมชาติในตัวคุณ และสอนให้คุณเข้าใจความเรียบง่ายของชีวิต การเชื่อมโยงกับสิ่งมีชีวิตที่ไวต่อพลังงาน คือหลักฐานว่าพลังจิตวิญญาณ ไม่ต้องการคำพูดใดๆเพื่อสื่อสาร มันเผยตัวเองผ่านความรู้สึก เปลี่ยนบรรยากาศรอบตัว และสร้างสายใยที่ไม่อาจอธิบายได้ แต่สัมผัสได้เสมอ สิ่งนี้นำไปสู่ของขวัญอีกชิ้น ที่ล้ำค่ายิ่งกว่าทอง คือญาณรู้จำหรือ discernment ความสามารถในการแยกแยะ ว่าใครจริงใจใครซ่อนเจตนา เหมือนมีเรดาร์ภายใน ผู้ถูกเลือกมักมีพรสวรรค์ข้อนี้ในระดับเหนือธรรมดา พวกเขาไม่ต้องรอฟังคำพูด แค่มองแววตา หรือจับท่าทางเล็กน้อย ก็รู้ได้ทันทีว่าใครจริงหรือใครเสแสร้ง คุณเคยเห็นไหม บางคนไม่กล้ามองตาคนที่รู้ทัน นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย ความไวทางอารมณ์ที่สูงมาก มักทำให้คนที่มีความลับรู้สึกไม่สบายใจ การมีญาณแยกแยะ ก็เหมือนมีเกราะป้องกันพลังงานลบ แม้คุณอาจยังเจ็บได้เหมือนคนอื่น แต่คุณจะรู้ทันและถอยออกก่อนจะเจ็บลึก เช่นในที่ทำงาน มีบางคนเข้ามาพูดดีใส่ แต่ในใจแอบหวังผล คุณอาจจะยิ้มตอบแต่หัวใจรู้ทันทีว่าไม่จริงใจ เพื่อพัฒนาเครื่องมือนี้ ลองฝึกสังเกตตัวเอง ฟังปฏิกิริยาของคุณตอนคุยกับแต่ละคน มีอะไรในใจคุณที่พยายามจะเตือนไหม การตระหนักรู้นี้จะกลายเป็นเกราะ ที่จะช่วยให้คุณเดินในโลกนี้อย่างมั่นคง เหมือนเดินในทุ่งกับระเบิด แต่มีแผนที่รู้ว่าตรงไหนปลอดภัย และเมื่อคุณยอมรับความแตกต่างของตัวเอง คุณจะรู้ว่าญาณนี้ไม่ใช่ภาระ แต่มันคือพลังที่ยิ่งใหญ่ พลังที่จะนำพาคุณไปสู่ตัวตนที่แท้จริง ซึ่งหลายคนยังไม่กล้าแม้แต่จะมองตรง เพราะการเป็นคนแตกต่างคือบททดสอบ บททดสอบที่ผู้ถูกเลือกต้องเผชิญตั้งแต่วัยเยาว์ ขณะที่คนอื่นพยายามปรับตัวให้เข้ากับโลก ผู้ถูกเลือกกลับตระหนักว่า ความเป็นตัวของตัวเองคือพลังที่แท้จริง ไม่ใช่ความอ่อนแออย่างที่ใครเข้าใจ แต่การยอมรับสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ มันต้องผ่านการฝึกแยกแยะเสียงวิจารณ์ กล้าหาญที่จะยืนหยัดในความจริงของตน และต้องอ่อนไหวพอที่จะอยู่กับความเหงา ซึ่งบ่อยครั้งกลายเป็นความเหงาที่สร้างสรรค์ เพราะความโดดเดี่ยวที่มาพร้อมการเติบโตทางจิตวิญญาณนั้น คือพื้นที่ให้ความเข้าใจอันลึกซึ้งได้เบ่งบาน ศิลปินผู้สร้างนักคิดผู้ยิ่งใหญ่หลายคนในประวัติศาสตร์ เช่นนิโคลาเทสลาหรือฟรีดา คาโล ล้วนได้แรงบันดาลใจที่แท้จริง ในช่วงเวลาของความเงียบกับตัวเอง ไม่ใช่การแยกตัวจากโลก แต่เป็นการสร้างพื้นที่ ให้ได้ฟังเสียงภายในอย่างแท้จริง ลองเริ่มง่ายๆ ด้วยการมีพิธีกรรมส่วนตัวเล็กๆในแต่ละวัน เช่นจิบกาแฟเงียบๆตอนเช้า หรือนั่งเดินช้าๆตอนพระอาทิตย์ตก ช่วงเวลาแบบนี้จะช่วยเติมพลังงานบวก และเปิดเผยตัวตนลึกที่สุดในใจคุณ การยอมรับความแตกต่าง ยังหมายถึงการไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร ในโลกที่เต็มไปด้วยภาพลวงตาและการแข่งขัน ผู้ถูกเลือกเรียนรู้ที่จะหันมองข้างใน พวกเขารู้ว่าเส้นทางของตัวเองนั้นไม่เหมือนใคร และสัญญาณทางจิตวิญญาณที่ได้รับนั้น ก็ออกแบบมาเฉพาะทางเดินของเขาเอง แนวคิดนี้จะช่วยให้คุณเติบโต โดยไม่ต้องรอการยอมรับจากใคร ในขณะที่คนอื่นไล่ล่าความสำเร็จภายนอก ผู้ถูกเลือกกลับพบความสงบในความเติบโตภายใน และการเชื่อมต่อกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ การยอมรับตนเองไม่เพียงเสริมพลัง แต่มันยังจุดประกายให้คนรอบข้าง เมื่อคนเห็นว่าคุณกล้าเป็นตัวของตัวเอง พวกเขาจะเริ่มตั้งคำถามกับชีวิตของตัวเองเช่นกัน และนี่แหละที่ทำให้ผู้ถูกเลือก มีแรงดึงดูดอันทรงพลัง พวกเขาสามารถเปลี่ยนความแตกต่าง ให้กลายเป็นพลังนำทาง ซึ่งไม่อาจอธิบายได้ด้วยคำพูด แต่สามารถรู้สึกได้เมื่ออยู่ใกล้ ผู้ถูกเลือกมักจะเป็นคนที่คุณไม่มีวันลืม ไม่ใช่เพราะหน้าตาหรือคำพูด แต่เพราะความรู้สึกที่พวกเขาทิ้งไว้ในใจคุณ พลังงานแม่เหล็กนี้ ไม่ใช่การเรียกร้องความสนใจ แต่มันแผ่ออกมาเอง จากความจริงแท้ในหัวใจพวกเขา ไม่ต้องพูดอะไรมาก แค่ยิ้มก็บรรเทาความตึงเครียดทั้งห้อง ไม่ต้องพยายามจูงใจใคร แต่กลับสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนรอบตัว และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ พลังนี้ไม่ใช่เพื่อตัวเองเท่านั้น แต่เพื่อเปลี่ยนแปลงโลก ให้สว่างขึ้นทีละนิด ทีละใจ ลองนึกถึงครูคนหนึ่ง ที่แค่พูดไม่กี่คำก็เปลี่ยนชีวิตนักเรียนได้ทั้งห้อง หรือหัวหน้าคนหนึ่ง ที่ไม่เคยขึ้นเสียงเลย แต่กลับทำให้ทุกคนอยากทำให้ดีที่สุด การฝึกฝนแรงดึงดูดส่วนตัวนี้ เริ่มจากการตั้งคำถามง่ายๆ วันนี้เราได้เป็นตัวเองที่ดีที่สุดแล้วหรือยัง เราได้ส่งต่อพลังงานดีๆ ให้ใครบ้างหรือเปล่า การใคร่ครวญแบบนี้ จะช่วยสะท้อนพลังแท้ที่คุณมี และยิ่งเสริมพลังให้คุณเป็น จุดเปลี่ยนของใครอีกหลายคนในโลกใบนี้ พลังแม่เหล็กภายในแบบนี้ คือสิ่งที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นแรงบันดาลใจ เปลี่ยนคำว่าแตกต่างให้กลายเป็นแสงนำทาง และเปลี่ยนความเงียบให้กลายเป็นเสียงที่ดังก้องในหัวใจคน ผู้ถูกเลือก คือผู้ที่กล้ายืนหยัดในตัวตนของตน แม้โลกจะบอกว่าคุณไม่เหมือนใคร แต่คุณกลับตอบว่า ก็เพราะฉันเกิดมาเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ตอนนี้คุณรู้แล้วว่า สัญญาณต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณตลอดมา ไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือคำเชิญจากจักรวาล ให้คุณลุกขึ้น และเริ่มเดินในเส้นทางที่แท้จริงของคุณ คำถามคือ ตอนนี้คุณจะทำอย่างไรกับความรู้นี้ คุณจะยังคงเพิกเฉยต่อเสียงภายใน หลบซ่อนความเป็นตัวเองเพียงเพื่อจะเข้ากับคนอื่น ไหม หรือคุณจะเริ่มยอมรับว่า คุณมีบางสิ่งที่พิเศษ บางสิ่งที่เปลี่ยนโลกเล็กๆ รอบตัวคุณได้ คุณมีความไวทางอารมณ์ คุณมีแรงดึงดูดเฉพาะตัว และคุณมีญาณรู้จำที่ชี้นำชีวิต คุณสามารถเปลี่ยนชีวิตของตัวเอง และเปลี่ยนชีวิตของคนอื่นได้ด้วย แต่ทั้งหมดนี้ต้องเริ่มจากการกล้ารับฟังหัวใจตัวเอง เพราะไม่มีใครทำแทนคุณได้ ไม่มีใครเดินเส้นทางนี้แทนคุณได้ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เริ่มจากก้าวเล็กๆ ที่คุณเลือกในวันนี้ และพูดถึงการเริ่มต้น ทำไมไม่เริ่มตอนนี้เลยล่ะ หยุดนิ่งสักครู่ แล้วย้อนมองดูสัญญาณในชีวิตคุณที่ผ่านมา บางทีคุณอาจจะสังเกตเห็นว่า คุณดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามา คุณมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ คุณรู้สึกถึงบางอย่างในช่วงเวลาตี 3คำถามคือ คุณจะใช้ของขวัญเหล่านี้เพื่ออะไร คุณจะเติบโตทางจิตวิญญาณได้อย่างไร คุณจะเชื่อมโยงกับโลกภายนอกได้ลึกซึ้งแค่ไหน จงเริ่มวันนี้เลย เพราะไม่มีใครทำแทนคุณได้ จงจำไว้ว่า ความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ มักเริ่มจากการเคลื่อนไหวเล็กๆ ที่เราลงมือในวันนี้ และหากคุณอยากมีเพื่อนร่วมทาง ที่เข้าใจเส้นทางตื่นรู้นี้เช่นกัน ลองกดติดตามช่องนี้ไว้ เปิดแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้อีก และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนเล็กๆ แห่งนี้ ชุมชนของผู้ที่กล้าจะเป็นตัวเอง ผู้ที่แสวงหาการเติบโตและความจริงแท้ หากสิ่งใดในคลิปนี้สะท้อนกับใจคุณ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราหน่อย คุณเคยพบสัญญาณแบบไหนในชีวิตคุณบ้าง และจากนี้ไปคุณจะเดินต่ออย่างไร เพราะเชื่อเถอะว่าคุณไม่ได้อยู่ลำพัง และฉันจะอยู่ตรงนี้ เป็นแสงเล็กๆเคียงข้างคุณเสมอ ในการเดินทางอันลึกซึ้งสู่การเป็นตัวคุณอย่างแท้จริง เพราะสุดท้ายแล้ว เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเหมือนใคร แต่เราเกิดมา เพื่อเป็นเราอย่างสมบูรณ์ที่สุด ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ในสายตาโลก แต่ขอให้ซื่อสัตย์กับหัวใจของตัวเอง นั่นแหละคือชัยชนะที่แท้จริง คุณอาจไม่ใช่แสงสว่างสำหรับทุกคน แต่คุณคือแสงเดียว ที่ใครบางคนอาจต้องการในวันนี้ โลกนี้กำลังต้องการคนแบบคุณ คนที่กล้าแตกต่าง กล้าเดินทางที่ไม่มีแผนที่ กล้ารักตัวเองอย่างแท้จริง หากคุณเดินมาถึงตรงนี้แล้ว ขอให้รู้ไว้ว่าคุณพร้อม แล้ว พร้อมจะเติบโต พร้อมจะเปลี่ยนแปลง และพร้อมจะเปล่งแสง ในแบบที่คุณเกิดมาเพื่อเป็น ถ้าคุณรู้สึกถึงเสียงเรียกนี้อยู่ในใจ จงอย่าดับมันด้วยความกลัว แต่จงเติมพลังให้มันด้วยศรัทธา และความรักที่คุณมีต่อตัวเอง ขอให้ทุกย่างก้าวของคุณจากนี้ไป เต็มไปด้วยความหมายความสงบและความกล้า และถ้าในวันใดที่คุณรู้สึกหลงทาง จงหลับตาเงียบๆแล้วฟังหัวใจตัวเองอีกครั้ง เพราะเสียงข้างในนั้น จะพาคุณกลับมาเสมอ กลับมาหาความจริงแท้ ที่คุณเป็น เพราะคุณคือผู้ถูกเลือก และโลกยังรอแสงของคุณอยู่ คุณไม่ได้บังเอิญมาฟังคลิปนี้หรอกนะ มีบางอย่างข้างในคุณ ที่ดึงคุณมาที่นี่ บางอย่างที่บอกว่า ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลา ที่จะเลิกวิ่งหนีความรู้สึกในใจ ถึงเวลา ที่จะเชื่อในเสียงข้างในที่คุณเงียบใส่มานาน ถึงเวลา ที่จะยอมรับว่าคุณไม่ธรรมดา ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจเส้นทางนี้ และนั่นไม่เป็นไรเลย คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ เพราะคนที่รู้จะสัมผัสคุณได้ โดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว ดังนั้น หากคุณรู้สึกว่ามีสิ่งใดในเนื้อหานี้สะกิดใจ ขอเพียงคุณไม่เมินเฉย ต่อความรู้สึกนั้นอีกต่อไป มันอาจเป็นแค่ประกายเล็กๆ แต่หากคุณกล้าจุดไฟ มันจะกลายเป็นแสง ที่จะนำทางคุณไปไกลกว่าที่คุณเคยเชื่อ วันนี้อาจยังไม่ใช่วันเปลี่ยนชีวิต แต่มันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อย่าปล่อยให้มันจางหายไปกับเวลา เพราะการเปลี่ยนแปลงไม่เคยเริ่มจากความพร้อม แต่มันเริ่มจากความกล้า เพียงพอที่จะก้าวไปแม้ยังไม่แน่ใจ และถ้าคุณรู้สึกว่าเดินคนเดียว อยากให้รู้ไว้ว่า คุณไม่ได้เดินอยู่คนเดียวเลย เพราะทุกคนที่ฟังถึงตรงนี้ คือผู้ที่มีแสงเหมือนคุณ เรากำลังตื่นอยู่ด้วยกัน จงอย่าดับแสงของตัวเอง เพียงเพราะมันสว่างไม่เท่าใคร เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยแสงจอมปลอม แสงแท้อย่างคุณคือของขวัญที่หายากที่สุด ขอบคุณที่อยู่กับเรา หากคลิปนี้กระทบใจคุณแม้เพียงเล็กน้อย อย่าลืมกดติดตามและแบ่งปันให้ใครสักคนที่คุณรัก อาจเป็นเขาที่รอแสงของคุณอยู่ และอย่าลืมเขียนไว้ใต้คอมเมนต์ ฉันพร้อมแล้ว เพื่อประกาศให้จักรวาลรู้ว่า คุณกำลังจะเริ่มเดินในเส้นทางของตัวเอง และโลกทั้งใบจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป